สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตาเพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายสินค้ามือหนึ่งและหลุดจำนำ ให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ให้เกียรติรับชม Subscribe และกดไลค์ให้กับทุกคลิปของทางร้าน การสั่งซื้อสินค้าคุณลูกค้าสามารถ capture รูปภาพ แล้วทักเข้ามาที่ Line Official ของทางร้าน ตาม ไอ ดี Line ที่ปรากฏบนหน้าจอ หรือสแกนผ่าน คิว อาร์ Code นะคะ ทางร้านจะสื่อสารกับคุณลูกค้าทาง Line Open Chat ทุกวันเมื่อลงสินค้าใหม่เสร็จนะคะ แล้วคุยส่วนตัวทาง Line Official ค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า ห้า รายการ ชิ้นแรก แหวนมรกตทับทิมพม่า เจียทรงหยดน้ำไขว้ เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เจ็ดจุดสี่สี่ กรัม มรกตแซมเวีย สองจุดเก้าห้า กะรัต ทับทิมพม่า สามจุดสามหนึ่ง กะรัต พร้อมใบเซอร์ ประดับเพชร ศูนย์จุดสองห้า กะรัต แหวนเบอร์ หกสอง ราคา สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ชิ้นงานนี้เป็นงานสไตล์เรียบหรูนะคะ มีความโดดเด่นตรงมรกตเม็ดใหญ่และทับทิมพม่าที่เจียทรงหยดน้ำ อวดเนื้อมรกตและทับทิมที่ชัดเจนค่ะ สร้อยข้อมือโบราณงานสามสี ทับทิมมรกตเพชรซีก เรือนทองเก้าสิบหนัก ยี่สิบเจ็ดจุดห้าห้า กรัม หน้ากว้างสร้อย หนึ่งจุดเจ็ด เซนคูณยาว สิบหกจุดห้า เซน ระบบล็อกแบบน็อตขัน งานโบราณยุคหนึ่งจะทำระบบล็อกแบบน็อตขันนะคะ เป็นงานโบราณแท้ค่ะ ชิ้นงานสวยสมบูรณ์ ราคา หกหมื่นสามพันห้าร้อย บาท งานแบบนี้ใส่กับชุดไทย เพิ่มความสง่างามให้กับผู้สวมใส่ยิ่งขึ้นค่ะ สร้อยข้อมือพลอยหลากสี เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เจ็ดจุดเจ็ด กรัม สร้อยกว้าง ศูนย์จุดแปด คูณยาว สิบแปด เซน ประดับมรกต ทับทิมไพลินเล่นแสงดี ราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้เหมาะกับผู้รักงานพลอยนะคะ ระบบล็อกเป็นตะขอเกี่ยว งานพลอยสีสดใส เล่นแสงดีทุกเม็ด เป็นงานเล็กๆชิ้นหนึ่งที่ใส่ประดับข้อมือ ดูน่ารักน่ารักนะคะ สร้อยคอเพชรซีกโบราณอุบะเจ็ดช่อ เรือนทองเก้าสิบ หนัก ยี่สิบหกจุดเจ็ดสาม กรัม ช่วงจี้ยาว ห้าจุดห้า นิ้ว สร้อยยาว สิบหกจุดแปด นิ้ว ระยะสูง สาม เซน ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ชิ้นงานแบบนี้ไว้ใส่กับชุดไทย จิตรลดา ชุดไทยประยุกต์เพิ่มความสง่างามให้กับผู้สวมใส่นะคะ ต่อไปเป็นต่างหูทับทิมมรกตเพชรซี่ งานสามสี เรือนทองเก้าสิบ หนัก สองจุดสามแปด กรัม ชิ้นงานเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดสอง เซน แป้นตอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นงานโบราณโบราณน่ารักชิ้นหนึ่งนะคะ ราคา เจ็ดพัน บาท ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ